คุณแอฟครับอยากให้คุณแอฟจัดอันดับให้หน่อยครับ5อันดับ
ครับ
eco car ที่สุดคุ้ม
5 อันดับ ถ้าเอารวมๆนะ ถ้าในใจผมนะตอนนี้คือ ECO CAR นะ ด้วยการที่เราเป็น Nissan นะ ผมให้ Almera N17
อันดับหนึ่งเลยใช่ไหมครับ
ใช่อันดับหนึ่งคือถามว่าเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยคือ 1 อะไรหาง่าย 2 เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยอ่ะถ้าคุณเข้าศูนย์1,400คุณไปเช็คได้เลยโคตรถูก ถ้าเป็นตัวที่ 2 อีกตัวหนึงที่ขายดีในเต็นท์เราก็คือยาริสทำไมผมถึงแนะนำตัวนี้ 1 คือราคาเขาแข็ง แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องดูแลหลังการขายนี่สบายมากไว้ง่ายชนอ่ะหาอะไรซ่อมอ่ะแม่งแป๊บเดียวยังกับเซเว่นอันที่ 3 ก็จะเป็น Mazda 2โดยเฉพาะนะ Mazda 2ต้อง 5 ประตูด้วยนะ แต่อันนี้ก็ต้องบอกนะมันก็มีจุดเสียนะก็คือในเรื่องของอะไหล่เขาก็จะแพงกว่าค่ายอื่นนิดนึงคุ้มอีกอันนึง อันที่ 4 ผมให้ค่ายเลยมิตซูมิตซูนี่คุ้มอะไร คุ้มราคาซื้อปีประมาณสัก 2015 ถึง 2017 เนี่ย ผมบอกเลยบางที่เนี่ยขายไม่ถึง 200,000 อันดับสุดท้ายเลยที่บอกว่าน่าใช้เต็นท์ผม Nissan มาร์ชถูกมาก ถ้าผู้ชมคิดว่า ECO CAR คันไหนเนี่ย ที่คุ้มค่าคุ้มราคาก็สามารถเม้นมาแนะนำผมได้นะ